ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวการมาถึงของเครื่องบินรบ F-16AM ที่ประเทศไทยได้รับอย่างเป็นทางการได้กลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนและสาธารณชนทั่วไปอย่างกว้างขวาง เครื่องบินรุ่นนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นประเด็นสำคัญในความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนได้ถูกกล่าวถึงอีกครั้งในบริบทใหม่นั่น คือการเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยการเปิดเผยนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในด้านความมั่นคงของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเครื่องบินรบ F-16AM ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยจากรุ่น F-16A โดยมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่ น่ามีค่ามหาศาลสำหรับกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน F-16AM คือเครื่องบินรบแบบมัลติฟังก์ชันที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่น F-16A ให้มีสมรรถนะสูงขึ้น โดยเฉพาะในด้านระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และระบบนำทาง โดยมีการพัฒนาภายใต้โครงการ Medium Update MLU ของเนโตเครื่องบินรุ่นนี้สามารถรองรับการใช้งานในภารกิจที่หลากหลายตั้งแต่การรบกลางอากาศ ไปจนถึงการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยอาวุธอัจฉริยะเทคโนโลยีเช่นเรดาร์ NPG 66 V 2 ระบบการรบ ECM และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Link 16 เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ F-16A มีความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องบินรุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ประเทศสมาชิกเนโตรวมถึงประเทศพันธมิตรอื่นๆ เช่นบาห์เรนและอินโดนีเซียก่อนหน้าที่ F-16AM จะถูกส่งถึงประเทศไทยสหรัฐอเมริกา เคยมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ให้แก่ยูเครน เพื่อใช้ในการเสริมศักยภาพทางการทหารท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างไรก็ตามการส่งมอบในกรณีนั้น กลับเผชิญกับข้อจำกัดทางการเมืองและโลจิสติกส์หลายประการ รวมถึงความซับซ้อนในการฝึกนักบินและระบบซ่อมบำรุงที่ยังไม่พร้อมในฝั่งยูเครนขณะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิเคราะห์ทางทหารว่าการจัดหา F-16 ให้ยูเครนอาจกลายเป็นเงื่อนไขที่จุดชนวนให้เกิดความตึงเครียดในระดับที่รุนแรงขึ้นในยุโรปตะวันออก ดังนั้นการชะลอแผนการดังกล่าวและหันไปจัดสรรเครื่องบินเหล่านี้ให้ประเทศพันธมิตรอื่นที่มีความพร้อมมากกว่าอย่างเช่นไทย จึงถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่มีความสมเหตุสมผลความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐในด้านความมั่นคงนั้น มีความแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานการมาถึงของ F-16AM ชุดนี้สะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของความร่วมมือดังกล่าว โดยเฉพาะในการฝึกอบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการพัฒนากองทัพให้มีศักยภาพสูงขึ้นการซื้อเครื่องบินเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเสริมกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ถึงบทบาทของไทยในภูมิภาค ซึ่งพร้อมที่จะร่วมมือกับพันธมิตรตะวันตกในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การลงนามในสัญญาจัดซื้อและฝึกอบรมเมื่อปีก่อนนี้ จึงถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศการมาถึงของเครื่องบินรบ F-16AM ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางในสังคมไทย ทั้งในแง่ของความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยสามารถเพิ่มขีดความสามารถทางทหารได้อย่างทันสมัย และในอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ไปในการจัดซื้อการอภิปรายในสภาและสื่อออนไลน์ได้สะท้อ ท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่หลากหลายบางฝ่ายเห็นว่าการลงทุนในด้านการป้องกันประเทศ เป็นเรื่องจำเป็นในยุคที่ภัยคุกคามไม่สามารถคาดเดาได้ขณะที่อีกฝ่ายกลับตั้งคำถามว่าท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำในสังคมการใช้งบประมาณระดับพันล้านบาท ในเรื่องทางทหารนั้นเหมาะสม หรือไม่การรับมอบ F-16AM ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนำเข้าเครื่องบินจากต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกระบวนการฝึกอบรมนักบิน และช่างเทคนิคให้สามารถใช้งานเครื่องบินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยกองทัพอากาศไทยได้เริ่มกระบวนการฝึกอบรมล่วงหน้าแล้วโดยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐและพันธมิตรเนโตเพื่อให้แน่ใจว่านักบินไทยมีความเชี่ยวชาญในการควบคุมระบบอาวุธขั้นสูงระบบเรดาร์และเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่ของ F-16AM การบูรณาการระบบใหม่นี้เข้าสู่โครงสร้างของกองทัพไทย เป็นงานที่ต้องวางแผนอย่างรัดกุม เพราะนอกจากเรื่องเครื่องบินยังต้องรวมถึงการอัปเกรดศูนย์บังคับการ ซอฟต์แวร์สนับสนุนและระบบซ่อมบำรุงการเตรียมความพร้อมของกำลังพลทั้งฝ่ายนักบินวิศวกร และผู้ควบคุมภาคพื้นดิน จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะชี้วัดว่าประเทศไทยจะสามารถดึงศักยภาพของ F-16AM ออกมาใช้ได้มากเพียงใดการเข้าประจำการของ F-16AM ในกองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ระดับชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในภาพรวมอีกด้วยท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และการแข่งขันด้านอิทธิพลระหว่างชาติมหาอำนาจ การที่ไทยเสริมศักยภาพทางทหารด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้บทบาทของไทยในภูมิภาคมีน้ำหนักมากขึ้นในสายตาของนานาชาติประเทศ เพื่อนบ้านเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามต่างจับตาการเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในด้านการใช้ทรัพยากรทางทหารร่วมกันเช่นการฝึกร่วมหรือการแลกเปลี่ยนข่าวกรองปัจจัยดังกล่าวยังส่งผลให้เกิดคำถามเชิงภูมิรัฐศาสตร์ว่าไทยจะเลือกวางตำแหน่งของตนอย่างไรท่ามกลางความขัดแย้งทางอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนความสามารถของ F-16AM จึงไม่เพียงแค่ใช้ในสนามรบแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตในยุคที่ความมั่นคงและการต่างประเทศมีความเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เคย F-16AM ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่าแม้จะไม่ใช่เครื่องรุ่นล่าสุดเทียบเท่า F-35 หรือเครื่องรบแบบสเทลแต่ด้วยการปรับปรุงภายในต่อโครงการ MU ก็ทำให้ F-16AM สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 ได้อย่างใกล้เคียงเครื่องบินรุ่นนี้ สามารถติดอาวุธขั้นสูงได้หลากหลายประเภทเช่น M120 AMRAAM M9 Sidewinder และ GBU 31 JDAM นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการกลางคืน และในสภาพอากาศเลวร้ายได้ด้วยระบบ FLIR และระบบควบคุมไฟฟ้าขั้นสูงการเปรียบเทียบกับเครื่องบินของประเทศอื่นในภูมิภาคเช่น JS-39 ไกรเพิงของไทยเอง หรือซู 30 ของเวียดนาม แสดงให้เห็นว่า F-16AM มีจุดเด่นในด้านความยืดหยุ่นความพร้อมรบ และต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าอย่างเห็น ได้ชัดจุดนี้เองทำให้ F-16AM เป็นทางเลือกที่มีความน่าสนใจมากในมุมมองของประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพ โดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไปอีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญเกี่ยวกับการรับมอบ F-16AM คือผลกระทบทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศ การจัดซื้อครั้งนี้ มีการเจรจาให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้แก่ฝ่ายไทยรวมถึงการซ่อมบำรุงเบื้องต้นที่สามารถดำเนินการภายในประเทศ จุดนี้ทำให้เกิดการจ้างงานและเสริมสร้างทักษะแก่วิศวกรไทยในภาคการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมีนัยสำคัญยิ่งไปกว่านั้น การที่บริษัทเอกชนไทยบางแห่งได้รับสัญญาเป็นผู้ผลิตหรือ supply ชิ้นส่วนบางอย่างยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและพัฒนา supply chain ภายในประเทศความคุ้มค่าในระยะยาวของการลงทุนนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของยุทโธปกรณ์ แต่ยังรวมถึงการยกระดับขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีของประเทศด้วย ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการวางรากฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแบบพึ่งพาตนเองได้ในอนาคตการสื่อสารต่อสาธารณชน เกี่ยวกับการมาถึงของ F-16AM เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญสื่อมวลชนไทยให้ความสนใจในประเด็นนี้อย่างมาก โดยมีการรายงานข่าวทั้งในเชิงเทคนิคการเมืองและความมั่นคงอย่างไรก็ตามกองทัพไทยเองก็มีบทบาทในการชี้แจงและสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับเป้าหมายของโครงการและความจำเป็นในการจัดซื้อเครื่องบินรบการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นราคาซื้อขายกระบวนการจัดซื้อหรือแผนการใช้งานล้วนมีส่วนช่วยในการลดความเข้าใจผิดและสร้างความไว้วางใจให้แก่ประชาชนนอกจากนี้ยังทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการติดตามตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติอย่างมีวิจารณญาณซึ่งถือ เป็นหลักฐานของประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง แม้ว่า F-16AM จะเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับว่ามีความทนทานและบำรุงรักษาได้ง่ายกว่าหลายรุ่น แต่การนำมาใช้งานในสภาพภูมิอากาศและสภาพแวดล้อมของประเทศไทยก็ยังคงมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยระบบเครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนบางประเภท ต้องมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการตรวจสอบตามระยะอย่างเคร่งครัดกองทัพอากาศไทยจึงต้องวางแผนด้านโลจิสติกอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่การฝึกอบรมทีมซ่อมบำรุง และการสร้างเครือข่ายการสนับสนุนกับบริษัทผู้ผลิตอย่าง Lockheed Martin รวมถึงพันธมิตร ณภูมิภาคนอกจากนี้ยังต้องเตรียมงบประมาณรายปีในการซ่อมบำรุง และการจัดการความพร้อมรบของฝูงบินให้เพียงพอ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่จะส่งผลต่ออายุการใช้งานและประสิทธิภาพของเครื่องบินในระยะยาวการรับมอบ F-16AM ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มอาวุธใหม่ให้กับกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของทั้งองค์กร ตั้งแต่การบริหารฝูงบินการจัดระบบควบคุม และสั่งการไปจนถึงกระบวนการฝึกยุทธวิธีใหม่ๆ ที่ต้องสอดคล้องกับความสามารถของเครื่องบินที่ทันสมัยกองทัพอากาศไทยจำเป็นต้องจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะทางเพิ่มเติมรวมถึงการฝึกอบรมกำลังพลในสายเทคนิคอิเล็กทรอนิกส์ การรบทางอากาศ และการวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบเซ็นเซอร์ของ F-16AM จุดนี้ถือเป็นโอกาสในการยกระดับกองทัพไทยให้ก้าวเข้าสู่มาตรฐานสากล แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอาศัยการปรับวัฒนธรรมองค์กรการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกกองทัพหลายประเทศที่ได้รับ F-16AM ก่อนหน้านี้เช่นเบลเยียม เนเธอร์แลนด์และนอร์เวย์ต่างก็มีประสบการณ์อันหลากหลายในการนำเครื่องบินรุ่นนี้ไปใช้ในการรบจริงรวมถึงการฝึกซ้อมในภารกิจร่วมกับเนโตประสบการณ์จากประเทศเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงข้อดีและข้อจำกัดของ F-16AM อย่างชัดเจน ประเทศไทยสามารถนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้ได้เช่นการวางระบบฝึกอบรมที่ต่อเนื่องการพัฒนาฐานข้อมูลด้านยุทธวิธีเฉพาะสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้ และการวางแผนการใช้งานให้สอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ของชาตินอกจากนี้ การเข้าร่วมการฝึกร่วมกับประเทศ ผู้ใช้งาน F-16AM รายอื่น ยังช่วยเสริมสร้างความสามารถในการรบแบบผสมผสาน Joint Operation ซึ่งเป็นแนวโน้มสำคัญของสงครามในยุคปัจจุบันในเวทีระหว่างประเทศการมาถึงของ F-16AM ในประเทศไทย ถูกจับตามองจากประเทศเพื่อนบ้านและชาติมหาอำนาจทั่วโลก เพราะเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ ถึงการเลือกข้างและทิศทางด้านความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการแข่งขันทางอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนประเทศไทยที่เคยรักษาความเป็นกลางมาโดยตลอดถูกคาดหวังว่าจะมีบทบาทมากขึ้นในเวทีความมั่นคง และการรับ F-16AM จากสหรัฐก็อาจถูกตีความว่าเป็นการเอียงข้างเล็กน้อยไปทางตะวันตก ดังนั้นรัฐบาลไทยและกองทัพจำเป็นต้องวางยุทธศาสตร์ด้านการทูตและการสื่อสารให้ดี เพื่อรักษาดุลยภาพในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และไม่ให้กระทบต่อความร่วมมือกับคู่ค้าในภูมิภาคที่มีความหลากหลายการรับมอบ F-16AM ถือเป็นก้าวสำคัญที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการปรับปรุงกองทัพไทยในศตวรรษที่ 21 ความคาดหวังไม่ได้อยู่แค่ที่การมีเครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่รวมถึงการพัฒนากำลังพลให้มีศักยภาพการสร้างระบบสื่อสารที่ครอบคลุมทุกเหล่าทัพการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ และการจัดทำยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่ชัดเจนในระดับชาติในอนาคต มีแนวโน้มว่าไทยจะหันมาลงทุนในระบบป้องกันทางไซเบอร์ โดรนติดอาวุธ ปัญญาประดิษฐ์ทางทหารและการสื่อสารแบบเรียลไทม์มากขึ้น เพื่อให้ทันต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในโลกยุคดิจิทัลดังนั้น F-16AM จึงเป็นทั้งเครื่องมือในวันนี้ และสะพานสู่อนาคต ของกองทัพไทยที่กำลังปรับตัวให้เท่าทันโลกหนึ่งในบทบาทที่สำคัญของ F-16AM นอกเหนือจากการใช้งานเพื่อป้องกันประเทศ คือการมีส่วนร่วมในภารกิจฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่นการฝึก Cobra Gold Pitch Black หรือ Cobra Tiger ที่จัดขึ้นประจำทุกปีเครื่องบก บินรบที่ทันสมัยอย่าง F-16AM จะช่วยเพิ่มคุณภาพของการฝึกให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในการฝึกยุทธวิธีแบบผสมผสาน Combined Tactics การใช้ระบบอาวุธนำวิถี และการปฏิบัติการแบบ Nation การที่ไทยมี F-16AM ในครอบครองจึงเปิดประตูให้สามารถร่วมฝึกในระดับที่สูงขึ้น และอาจได้รับเชิญเข้าร่วมในพันธมิตรทางยุทธศาสตร์เฉพาะกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยประเทศตะวันตกเช่นควาดหรือออคุสในอนาคต ความสามารถทางการรบจึงแปรผันไปสู่ความสามารถทางการทูตและการมีที่นั่งในเวทีนานาชาติอีกด้วยหลังจากทีม มีการเปิดเผยข่าวการมาถึงของ F-16AM นักวิชาการด้านความมั่นคงและนักวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์จำนวนมาก ได้ออกมาแสดงความเห็นหลากหลายบางรายชื่นชมว่าไทยได้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ในการเลือกใช้เครื่องบินที่มีศักยภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าแทนที่จะเลือกซื้ออาวุธที่ยังไม่มีการพิสูจน์ในสนามรบจริงขณะที่นักวิเคราะห์บางรายก็มองว่าควรเน้นการลงทุนในเทคโนโลยีไร้คนขับหรือระบบ AI มากกว่าการยึดติดกับยุทโธปกรณ์แบบดั้งเดิมทั้งนี้เสียงวิจารณ์จากสังคมวิชาการยังรวมถึงข้อเสนอแนะในการสร้าง ยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติที่มีความชัดเจนต่อภัยคุกคามใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามไซเบอร์การก่อการร้าย หรือภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ F-16AM จึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางการทหาร แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามถึงทิศทางของประเทศ ในยุคที่ภัยคุกคามมีหลายมิติการนำเข้า F-16AM สะท้อนถึงความจำเป็นในการยกระดับความรู้ด้านเทคโนโลยีของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้เกิดการซ่อมบำรุงอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการพึ่งพาต่างประเทศไทยจำเป็นต้องพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในเชิงลึก ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตชิ้นส่วน ระบบ Software Based Control ไปจนถึงระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงการจับมือกับมหาวิทยาลัยและบริษัทเอกชนภายในประเทศในการวิจัยและพัฒนาชุดทดสอบอุปกรณ์ซอฟต์แวร์จำลองการรบ หรือแม้แต่การสร้างศูนย์เทคโนโลยีการบินที่เป็นของไทยเอง จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการต่อยอดจากการนำเข้าไปสู่การสร้างขีดความสามารถภายในประเทศการมี F-16AM จึงควรถูกมองเป็นตัวจุดประกาย ให้เกิดการปฏิรูปอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างจริงจังแม้ว่า F-16AM จะเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศได้อย่างชัดเจน แต่ก็ยังมีคำถามจากภาคประชาชนและองค์กรภาคประชาสังคมว่าทรัพยากรจำนวนมหาศาลที่ใช้ไปนั้นก่อให้เกิดความมั่นคงของประชาชน หรือไม่ในโลกยุคใหม่ที่ภัยคุกคามไม่ได้มาจากศัตรูต่างชาติอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจโรคระบาดภัยพิบัติ และความไม่เป็นธรรมทางสังคมการลงทุนด้านความมั่นคงควรมีความสมดุลและไม่ละเลยด้านอื่นที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชน โดยตรงนักวิชาการบางรายเสนอว่าควรมีการกำหนด สัดส่วนการใช้จ่ายด้านความมั่นคงมนุษย์ ควบคู่ไปกับการจัดซื้ออาวุธ เพื่อให้แน่ใจว่าทรัพยากรถูกใช้อย่างครอบคลุมและยั่งยืนซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดการพัฒนาอย่างบูรณาการไม่ใช่แค่การเพิ่มพลังอำนาจ แต่รวมถึงการเสริมความเข้มแข็งให้ประชาชนด้วย F-16AM ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบอีกหนึ่งรุ่นที่มาจอดอยู่ในฐานทัพอากาศไทย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ทั้งในด้านความมั่นคงเทคโนโลยีการต่างประเทศ และภาพลักษณ์ในเวทีนานาชาติการตัดสินใจครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการรักษาสมดุลระหว่างการพึ่งพาต่างประเทศกับการสร้างขีดความสามารถภายในการเชื่อมโยงระหว่างการทหารกับเศรษฐกิจและระหว่างความมั่นคงของชาติแอร์และความมั่นคงของประชาชน F-16AM จึงเป็นทั้ง โอกาส และบททดสอบ ที่จะวัดศักยภาพของไทยในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วประเทศไทยจะใช้โอกาสนี้อย่างไร เพื่อก้าวข้ามความท้าทายและสร้างสังคมที่มั่นคงยั่งยืนและมีบทบาทในประชาคมโลกอย่างแท้จริง คือคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันตอบ